ไม่สามารถล็อกเอาท์ได้ หลังจากวันนั้นก็ผ่านมาสามวันแล้ว ลองทำทุกอย่างเพื่อที่จะล็อกเอาท์ แต่มันก็จบเหมือนกันหมด ตอนนี้ฉันกำลังเล่นเกม วี อาร์ ที่เรียกว่ามูริมอยู่ เป็นเกมที่เกี่ยวกับศิลปะการต่อสู้ แต่คุณจะไม่สามารถล็อกเอาท์ออกไปได้ แล้วถ้าตายในเกมแล้วล่ะก็ชีวิตจริงก็จะตายด้วย ตอนแรกฉันก็นั่งรอเพื่อให้ใครข้างนอกมาช่วยฉันออกไป แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ฉันเลยคิดว่าอาจมีโอกาสสูงที่จะไม่มีใครช่วยฉันได้ ยังไงก็เหอะ มันต้องมีสักวิธีเหรอวะ ในคู่มือบอกว่าผู้เล่นไม่สามารถออกจากเกมด้วยตัวเองได้ แสดงว่าถ้าหากฉันเคลียร์เงื่อนไขบางอย่างได้ ก็อาจจะออกจากเกมนี้ได้เหมือนกัน หลังจากที่ฉันนั่งเศร้ามาเป็นเวลาสามวัน ฉันก็คิดอะไรออกมาได้ ฉันต้องรีบทำภารกิจและอัพเลเวลให้ไวที่สุด เพื่อสิ่งนั้นฉันต้องหาที่ที่ปลอดภัยและช่วยเหลือกันและกันได้ และฉันจะต้องหาที่แบบนั้นให้เจอ โอเค ใจเย็นๆ และหาวิธีออกจากโลกนี้ดีกว่า ฉันทำได้นะ ต้องลองดูสักตั้ง เปิดเมนูภารกิจ ข้อความ คุณต้องการจะเริ่มการสอนตอนที่สองหรือเปล่า ตกลง ภารกิจการสอนตอนที่สอง คุณสามารถดูข้อมูลพื้นฐานและสถานการณ์ปัจจุบันของคุณ อย่างไรก็ตาม มูริม เป็นสถานที่ที่ไม่เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้น คุณจะต้องพึ่งพาความสามารถของคุณเองเท่านั้น แรงการสอน ข้อจำกัด ผู้เล่นเริ่มต้นเท่านั้น วัตถุประสงค์ เพิ่ม status ของคุณในโปรไฟล์ตัวละคร ยังไม่เสร็จ เพิ่มค่า ability ของคุณในเมนู skill ยังไม่เสร็จ สวมใส่ไอเทมในช่องเก็บของ ยังไม่เสร็จ รางวัล หอกแหลม quest ต่อไป ฮึ รอบนี้ภารกิจไม่เห็นยากเลยแฮะ เปิดโปรไฟล์ตัวละคร ตัวละคร เลเวล สิบ จินแทคัง อาชีพ นักรบชั้นสาม ชื่อเสียง แปด ข้อมูล ลูกชายคนที่สามของขุนนาง มีการใช้เอฟเฟกต์ชื่อเสียง ความอับอายของตระกูล มีการใช้เอฟเฟกต์ของชื่อเสียง ความแข็งแกร่ง สิบ ความเร็ว สิบ เสน่ห์ สิบ stamina สิบ ความฉลาด สิบ ฉี สิบ point ที่ใช้ได้ หนึ่งร้อย กระจายค่าสถานะของคุณ ผลของลูกชายคนที่สามของขุนนาง สถานะทุกอย่างบวกห้า ชื่อเสียงบวกห้าสิบ ผลของความอับอายของตระกูล ค่าสถานะทุกอย่างลบห้า ชื่อเสียงลบห้าสิบ อะไรฟะเนี่ย ลูกของตระกูลที่มีชื่อเสียงในมูริม แต่เลเวลแค่สิบ และไอ้นักรบชั้นสามนี่อะไร เอาจริงปะเนี่ย ลูกชายคนที่สามของขุนนาง บวกความอับอายของตระกูล เท่ากับศูนย์ อ่า โอเค ฉันเข้าใจแล้ว ยังไงก็เหอะ อย่างน้อยก็สามารถอัพ status ได้แล้ววะ อืม ต้องระวังสักหน่อยแล้ว คุณสามารถเพิ่มฉี่ได้โดยฝึกจิตวิญญาณและไอเทมพิเศษ เอาจริงดิ ดีนะเนี่ยที่บอกก่อน งั้นข้ามฉี่ไปก่อนแล้วกัน เพิ่มความฉลาดกับเสน่ห์ก่อนดีกว่า ไม่ใช่สิ ต้องตั้งใจกับการเอาชีวิตรอดก่อนดีกว่า งั้นเพิ่ม สามสิบ ความแข็งแกร่ง สามสิบ stamina แล้วก็ สี่สิบ ความเร็วแล้วกัน คุณต้องการจะเปลี่ยนหรือไม่ ตกลง หึ เด เดี๋ยว นี่มัน อืม ว้าว นี่มันเหมือนกับการ awake เมื่อเจ็ดปีก่อนเลย ข้อความอาชีพของคุณเปลี่ยนเป็นนักรบขั้นสอง คุณเสร็จสิ้นวัตถุประสงค์เพิ่มค่า status ในโปรไฟล์ของคุณ ไหนขอดูหน่อยซิ skill level สิบ จินแทคัง การฝึกฝน การฝึกฝนตระกูลจินไม่สามารถใช้การได้ ศิลปะการต่อสู้ วิชาหอกตระกูลจินไม่สามารถใช้การได้ ย่างก้าวตระกูลจินไม่สามารถใช้การได้ สภาพร่างกาย สิบ กำลังภายใน สิบ พอยท์ที่ใช้ได้ หนึ่งร้อย กระจาย point คุณยังไม่สามารถใช้ศิลปะการต่อสู้ได้ในตอนนี้ เนื่องจากไม่ได้ฝึกศิลปะการต่อสู้ คุณจึงไม่สามารถใช้เทคนิคทั้งหมดได้ อืม เอาจริงปะเนี่ย ใจเย็นลงก่อน เราไม่ต้องไปฝึกภาคปฏิบัติก็ได้นี่หว่า แล้วเราจะลง point ยังไงล่ะเนี่ย กำลังภายในคือเส้นเลือดฝอยและเส้นเอ็น ส่วนร่างกายคือกระดูกและกล้ามเนื้อ ในโลกจริงของฉัน ฉันเป็นแค่ hunter rank F รูปแบบการต่อสู้คือความพยายามตลอดเจ็ดปี ซึ่งมันก็เหมือนกับสภาพร่างกาย ส่วนเวทมนต์นั้นจะคล้ายกับกำลังภายใน ดังนั้นมันจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะเพิ่มโอกาสในการมีชีวิตรอดของฉัน งั้นก็เพิ่มสภาพร่างกาย หกสิบ และกำลังภายใน สี่สิบ ข้อความคุณต้องการจะเปลี่ยนหรือไม่ ตกลง เอ๊ะ ฮะ เอื้อ ร่างกายของฉัน แข็งแกร่ง ความแข็งแกร่งกำลังไหลไปทั่วร่าง ใช่แล้ว นี่มันไม่ใช่โลกจริง ด้วยระบบนี้ฉันสามารถแข็งแกร่งขึ้นได้ คุณเสร็จสิ้นวัตถุประสงค์ เพิ่มค่า ability ของคุณที่เมนู skill ถึงจะไม่รู้ขีดจำกัดของมันก็เถอะ แต่ฉันจะทำให้เต็มที่ที่สุด และฉันต้องรอด เปิดช่องเก็บของ ชุดคลุมยาว แรงระดับสาม ข้อจำกัด ไม่มี เอฟเฟกต์ไม่มี รายละเอียด ผลิตโดยผ้าบางๆสำหรับมือใหม่ สวมใส่ ว้าว เก็บ โห สะดวกสบายชะมัด คุณเสร็จสิ้นวัตถุประสงค์ สวมใส่ไอเทมช่องเก็บของ คุณเสร็จสิ้นภารกิจการสอนตอนที่สอง คุณได้รับของรางวัล คุณได้รับภารกิจการสอนตอนที่สาม เจ๋งเป้ง ได้รางวัลแล้วโว้ย หอกแหลม แรงระดับสอง ข้อจำกัด ไม่มี เอฟเฟกต์มีโอกาสติดสถานะเลือดไหล ห้าเปอร์เซ็นต์ คำอธิบาย หอกแหลมคมที่ใช้งานได้ ทำไมไม่ได้อะไรที่ดีกว่านี้หน่อยเนี่ย สวมใส่ ข้อความ ภารกิจ การสอนตอนที่สามกำลังเริ่มต้น กรุณาเตรียมตัว เตรียมตัวเหรอ เพื่ออะไรนะ ท่านจีน เอ๋ ดูเหมือนจะมีปัญหาอะไรนิดหน่อยนะครับ เอ๋ ภารกิจ การสอนตอนที่สาม คุณได้รับการตรวจสอบแล้วว่าคุณแข็งแกร่งขึ้นด้วยการใช้ระบบ แต่ยังขาดวิธีที่จะนำสิ่งที่รู้ในระบบมาใช้ แหล่งการสอน ข้อจำกัด ผู้เล่นมือใหม่เท่านั้น วัตถุประสงค์ กำจัดกองโจร ยังไม่เสร็จ รางวัล ฟื้นฟูร่างกาย ได้รับภารกิจ ภารกิจล้มเหลว ตาย ตกลง ปฏิเสธ ตามนี้เลยครับ นี่มันไม่นิดแล้วเนี่ย